สวัสดีนักศึกษาทุกท่านครับ โอเคได้ยินเสียงอาจารย์ชัดเจนนะครับบันทึกแล้ว
ชัดเจนชัดเจนค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
โอเคนะครับก็มาถึง ช่วงสุดท้ายนะครับของหลักสูตรนะครับ วันนี้ก็ <laughs> เรียนเยอะหน่อยนะครับ4 ชั่วโมงนะครับแบ่งเป็น2ช่วง เพราะว่า อาทิตย์หน้าเนี่ย พอดีอาจารย์จะไปแต่งงานลูกสาวนะ ก็ขอเลื่อนมาเป็นวันนี้ โอเคนะครับ เรื่องพยากรณ์จรนะครับก็จะเรียนว่า จะหมายความว่า เป็นการพยากรณ์ ในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่ง นะครับซึ่งจะต่อจากการพยากรณ์ดวงกำเนิด นะครับ ช่วงเวลาใดๆเนี่ยก็จะหมายความว่าเช่น นะครับ ช่วงเวลาที่ถัดต่อจากดวงของ วันเกิดนักศึกษาไปเนี่ยนะครับ ไป10 ปี20 ปี 30 ปีหรือว่า ปัจจุบันนะครับหรือว่าอนาคตข้างหน้านะครับเรียกว่าเป็นการพยากรณ์จร นะครับซึ่งก็จะดูการโคจรของดวงดาวบนท้องฟ้า นะครับซึ่งก็จะได้ อธิบายกันต่อไป นะครับ แล้วการพยากรณ์จรเนี่ยนะครับมีหลากหลายวิธีมาก นะครับอาจารย์ก็จะคัดวิธีการที่อาจารย์ได้เคยใช้แล้วก็ได้ผล นะครับหรือว่าเป็นวิธีการที่ค่อนข้างจะได้รับความนิยมอยู่พอสมควร นะครับก็มาสอนให้กับนักศึกษานะครับ ฉะนั้นนักศึกษาเรียนวิธีการพยากรณ์จรไปเนี่ย นักศึกษาก็ไม่ได้จำเป็นต้องเลือกใช้ทุกวิธีตามที่อาจารย์สอนนะครับอาจจะเลือกวิธีการวิธีใดวิธีหนึ่งนะครับตามที่นักศึกษาเห็นว่านักศึกษาถนัดนะครับพยากรณ์ลักษณะอย่างที่ว่าเราได้ผลก็เลือกวิธีนั้น นะครับ โอเคนะครับอาจารย์จะแนะนำวิธีแรกเลยเกี่ยวกับเรื่องการพยากรณ์จร นะครับ นักศึกษามีนี่แล้วใช่ไหมแผ่นหมุนลัคนา นะครับ โอเคนะครับแล้วก็อาจารย์ก็ส่งภาพ ด้าน หลังแผ่นหมุนนะ อันนี้เขาเรียกว่าการพยากรณ์ มหาทักษา นะหรือว่า เรียกว่าเทวดาเสวยอายุ นะครับนักศึกษาที่มีแผ่นนี้แล้วนะครับก็ดูข้างหลังเนี่ย นะครับเป็นเรื่องของ การพยากรณ์ฉะนั้นเนี่ยถ้านักศึกษาจะพยากรณ์จร ผู้ใดก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องมหาทักษาเนี่ยนะครับก็สามารถจะใช้แผ่นหมุนนี้ได้เลย หรือโปรแกรมของอาจารย์เอามาดูหลังนิดนึง คำว่ามหาทักษา นะครับหรือเทวดาเสวยอายุเนี่ย นะครับก็มาจากทักษาที่เรารู้จักกันดีอยู่เนี่ยแหละครับ เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่า นะครับ ดาวแต่ละภูมิของทักษานี่นะครับก็จะมีกำลังดาวนะครับกำกับอยู่ ดาวอาทิตย์มีกำลังเท่าไหร่ครับ6ใช่ไหม จันทร์เท่าไหร่ครับ15อังคาร8พุธ17เสาร์10พฤหัส19ราหู12นะครับแล้วก็ศุกร์นี่21นะครับเป็นกำลังดาวซึ่ง กำลังดาวรวมกันนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเท่ากับ108จะเรียกเป็นปีก็ได้ นะครับ นักศึกษาเกิดวันใด นะครับก็วงไว้เหมือนเดิม อาจารย์สิทธาเกิดวันเสาร์ แบบเนี้ย ฉะนั้นเนี่ย นะครับเวลาอายุ ย่างไปเรื่อยๆนะครับอาจารย์เกิดวันเสาร์นะครับตั้งแต่แรกเกิด นะครับ แรกเกิด นะครับแล้วก็ อายุก็ จะไปนะครับตามวันเดือนปีของเราเนี่ยแหละ นะครับ ตอนนี้ ตั้งแต่แรกเกิดนะ พอถึงอายุ10 ปี นะครับ ภูมิของมหาทักษาหรือเทวดาเสวยอายุก็จะเปลี่ยนนะครับเกิดวันเสาร์ก็คือ เทวดาเสวยอายุก็คือเสาร์นะครับแล้วก็ พอพ้น10 ปี ก็จะเข้าภูมิพฤหัสเสวย นะครับแล้วก็แต่ละภูมิเนี่ยจะมีดาวแทรกตามดาวของทักษานี่อีกทีหนึ่งนะครับซึ่งจะ มีบอกไว้ในนี้นะครับนักศึกษาหยิบแผ่นนี้ขึ้นมานะครับตอนนี้ตรงนี้เห็นว่าก็มาจากทักษานั่นแหละนะครับ การพยากรณ์แบบมหาทักษาหรือเทวดาเสวยอายุเนี่ยก็จะนับอย่างที่ว่าเท่านั้นเอง นะครับ โอเคนะครับ หยิบขึ้นมานะครับแล้วนักศึกษาจะเห็น รอบนอกสุด แผ่นสีขาว แผ่นสีขาวเนี่ยนะครับ นอกสุดเลยเนี่ย นักศึกษาเห็นไหมครับว่าจะมีคำว่าปีอายุชำระ เห็นไหมครับ แล้วก็จะเริ่มที่ ตรงกับเลข6สีแดงนะครับแล้วก็ เวียนไปทางขวาเนาะ1 2 3 4 5วนไปจนถึง100เลย นะครับ ถ้านักศึกษาไม่ทันนักศึกษาบอกได้นะครับ โอเค ให้เอานะครับ ตรงเลข6หรือเริ่มต้นตรงเลข1ที่เป็นขีดสีแดงเลยนะครับให้มาตรงกับวัน ที่นักศึกษาเกิดตามทักษะนั่นแหละ ขออาจารย์สิทธาเกิดวันเสาร์นะครับ ก็ วงสีเหลืองข้างนอกสุดเนี่ยนะครับก็จะเป็นทักษะอย่างเงี้ย นะครับแต่จะแบ่งออกมาเป็นว่า พระเคราะห์อะไรเสวยแล้วพระเคราะห์อะไรแทรกให้ดูตามนั้นได้เลย นะครับ ฉะนั้นเนี่ยของอาจารย์สิทธาเนี่ยก็จะหมุนนะครับการหมุนเนี่ย หมุน วงสีขาวนะครับ หมุนไปทางขวาหรือตามเข็มนาฬิกานะครับ เริ่มต้น จาก1นะครับ เกิด ภูมิอะไรวันอะไรก็ไปเริ่มต้นตรงจุดเริ่มต้นของภูมินั้น นะครับ อาจารย์สิทธาเกิดวันเสาร์อย่างนี้เป็นต้นนะครับลองหมุนไปตามอาจารย์ก็ได้ หมุนไปตามตัวอย่างของอาจารย์สิทธาก่อนก็ได้นะครับ เอา จุดเริ่มต้นตรงเลข6สีแดงตรงนี้และข้างบนเนี่ยนะครับก็จะมีขีดสีแดงเห็นไหมครับตรงนี้ ไปตรงกับอาณาเขตเริ่มต้นของ ที่เขียนว่า เสาเสวย10 ปีเห็นไหมครับ ถ้าเป็นนักศึกษาเกิดวันใดก็หมุนไปอย่างเงี้ยเหมือนกันเห็นไหมครับ นี่อาจารย์สิทธาเห็นไหมครับว่า ตรงเลข6ที่ว่าเนี่ย ข้างบนจะเป็นเลข1 2 3นั่นเป็นปี นะครับ ก็ไปชี้ไปตรงจุดเริ่มต้นของวันที่เกิดกรณีเนี่ยวันเสาร์ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วก็จับเอาไว้ แค่นี้เองนะครับ วิธีการดูเช่น จะดูถึงณปัจจุบันนี้ อาจารย์สิทธาเนี่ยนะครับปีเนี่ย นะครับอายุย่าง66 ปี อายุย่าง66นะครับ ก็เอา 6 บวก 6อันนี้สอนไปแล้วนะ เท่ากับ12 12ก็เอา1บวก2เท่ากับ 3
ได้ข้อมูล ผ่านมาก็คือร้อยบนของแอดรัชนกมีโชคค่ะ ซึ่งก็โพสต์ออกว่าขนมไทยเพื่อการ
นักศึกษาปิดเสียงก่อนนะครับเสียงแทรกเข้ามานะครับ โอเคนะครับวิธีการนะครับหาอายุย่างอย่างที่ว่านะครับ ตัวอย่างอาจารย์สิทธาปีนี้อายุย่าง66ปี นะครับก็เอาเลข2หลังนี่บวกกันเลย นะครับก็คือ6บวก6นักศึกษา อายุย่างเท่าไหร่ก็บวกกันเนี้ยนะครับบวกมาได้เท่าไหร่ นะครับก็เอาเลข2ตัวเนี่ยบวกกันให้เหลือเลขตัวเดียว อย่างนี้เนาะ รู้สึกจะหลุดไปนะเมื่อกี้นี้ นักศึกษาได้ยินอาจารย์ไหมครับ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
เอาบันทึกต่อไปแล้วเนาะบางทีเนี่ยโปรแกรมซูมมันก็มีงองแงอยู่เหมือนกัน โอเคเนาะ อ่ะต่อ นะครับนับจากพูนวันเกิดไป นะครับเท่ากับตัวเลขที่เราบวกฉะนั้นเนี่ย ย่าง62เนี่ยจะตกอยู่ตรงนี้ ไอ้ย่าง66ขออภัย นะ อันนี้ตรงนี้ เป็นเรื่องของการพยากรณ์ตามทักษะที่เราเรียน ให้เห็นว่าถ้าทางทักษะเราบวกนี้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าในแผ่นเนี้ยนะครับตัวเลขที่เราเห็นซอยเล็กๆเนี่ย1 2 3 4 5ไปจะถึง100ขอบนอกเนี่ยแค่ว่านักศึกษาดูว่าไอ้ตรงย่าง66นะมันอยู่ช่องไหน นะครับดูนะครับ ดูสิครับนักศึกษาถ้าตอบถูกแปลว่าเข้าใจ นะครับเอาของอาจารย์สิทธาเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับเพราะช่องที่ เขียนว่า65นั่นคือ65ปี เห็นไหมครับ อาสา ถ้าไม่เข้าใจอาจารย์จะทวนนะได้ไหมครับ ตัวเลข65นั่นคืออายุเต็ม65แล้วช่อง66คือช่องถัดไปเห็นไหมครับ คำถามว่า ไอ้ตรงช่อง66ที่ว่าเนี่ย นะครับก็คือย่าง66ที่ว่าเนี่ยนะครับ มันไปตรงกับด้านบน ตรง อะไรเสวย ครับอะไรเสวยครับดาวอะไรครับที่เขียนอยู่ข้างบน เนี่ยเราดูตรงนี้พอตัวเลขอายุย่างเนี่ยพอตรง นะครับเราดูตรงขึ้นไปเนี่ย นักศึกษาดูสิครับตรงกับ ดาวอะไรครับ ตอบได้ไหมครับ
ดาวอาทิตย์ไหมครับ
อาจารย์จะได้ทราบว่านักศึกษาเข้าใจไหมครับ ได้ไหมครับนักศึกษา ทางเงียบอาจารย์ก็ไม่ทราบนะ <laughs> ได้ไหมครับ
ฮัลโหล ดาวอาทิตย์ไหมครับ
อาทิตย์ ทุกท่านนะครับถ้าตอบว่าอาทิตย์เนี่ยถูกแล้วมีในอาทิตย์เนี่ยมันจะมีเห็นไหมครับ1 2 3 4 7 5 8 6พอขึ้นที่อาทิตย์มันก็จะเรียงตั้งแต่ว่าภูมิตัวเองนะครับ1 2 3 4 7 5 8 6ตามเนี่ยนะครับแล้วตรงที่อายุย่าง66เนี่ย นักศึกษาดูอีกทีนะครับว่า ไปตรงกับช่องเล็กๆตรง1 2 3 4 7 5 8 6ที่อยู่ตรงเนี้ย ตรงกับเลขอะไรครับ
ห้าไหมคะ
อะไรนะครับ
เลขห้าไหมคะ
หมายเลข5ถูกต้องแปลว่านักศึกษาหมุนเปลี่ยนแล้วนะ ฉะนั้นเนี่ยนักศึกษาเนี่ย นะครับเกิดภูมิอะไร ก็ ไปเริ่มต้นหนึ่งที่ภูมินั้นอย่างที่ว่าแล้วอายุย่างเป็นเท่าไหร่ก็ไปดูช่องของอายุ ตามเนี่ยไปตรงกับข้างบนเป็นพระเคราะห์อะไรเสวยแล้วข้างล่างเขาเรียกพระเคราะห์แทรก ที่เห็นตัวเลขข้างล่างนะครับนักศึกษาไปสังเกตนะครับไปตรงกับ ดาวอะไรเนี่ยนะครับ เริ่มต้นดาวเนี่ยก็จะเป็นเลขดาวตรงนั้นแล้วก็เรียงไปตามภูมิทักษานะครับ แล้วก็จะแบ่ง นะครับแบ่งเป็นช่วง เห็นไหมครับช่วงเขาจะบอกเป็น ปีเดือนวัน ชั่วโมง นะครับนักศึกษาก็จะบอกว่าปีเดือนวันชั่วโมงนักศึกษาก็พยายามหมุนดูแล้วกันนะครับก็จะได้ทราบ นะครับคือจะซอยคำนวณอะไรให้ดูเลยมันเสียเวลานักศึกษาเอาไว้ให้นักศึกษาเวลานั้นไปใช้เท่านั้นเอง ตอนนี้ เขาเรียกว่านะครับ เทวดาเสวยอายุนะครับ อาทิตย์เสวย นะครับ แทรก เวลาเราพูดเนี่ยเห็นไหมครับ อาทิตย์เนี่ยคือดาวที่อยู่ข้างบนสุดที่จะบอกแล้วช่องเล็กๆเนี่ยเราไปตรงกับดาวพฤหัสเขาเรียกว่าดาวแทรก นะครับหรือจะเรียกว่าอาทิตย์เสวย พฤหัสแทรก เสร็จแล้วไปดูคำพยากรณ์ด้านหลังได้เลยท่านี้เองนะครับนักศึกษาดูนะครับ ด้านหลัง เห็นไหมครับ คำพยากรณ์เทวดาเสวยอายุเนี่ยนะครับ อาทิตย์เสวย6 ปี เขาก็จะคำนวณแบ่งซอยมานะครับ แล้วถ้าพฤหัสแทรก จะเป็นคำทำนายเลยว่าได้คู่บุตรบริวารสัตว์ยานพาหนะ เงินทองได้ที่พึ่ง ศึกษามีผลดี อาชีพดีขึ้นเห็นไหมครับช่องนี้เลย เมื่อเราดูว่าอาทิตย์เสวยพฤหัสแทรก ดูอย่างนี้แล้วก็พยากรณ์ได้เลย นะครับ ถ้านักศึกษาไม่ดูตรงนี้ นักศึกษาก็จับความคู่ดาวเอาก็ได้ เห็นไหมครับคู่มิตรอย่างเงี้ย พฤหัสแปลว่าความรู้แปลว่าความสำเร็จ นะครับเกื้อกูลกันก็พยากรณ์ในทางที่ดี เท่านั้นเอง นะครับแล้วก็พยายามสังเกตดูว่าเขาออกคำพยากรณ์นะครับเขาใช้หลักอะไร อาจารย์ก็จะจับหลักให้นักศึกษา สังเกตดูแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่า อย่างเช่นถ้าอาทิตย์เสวยอังคารแทรกลองอ่านดูสิครับ บาดเจ็บของหายถูกหลอกลวงเพราะอะไรถ้าเป็นอังคารแทรกมันจะเป็นคู่ศัตรูกันเลย อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าเราเนี่ย จำไม่ไหวเยอะ ก็อาศัยความรู้ที่เราเรียนไปคู่ดาว คู่มิตรคู่ธาตุคู่สัมพลคู่ศัตรูแล้วก็นำไปใช้พยากรณ์นั่นแหละใช้ได้ครับ โอเคนะ เรียกว่าการพยากรณ์แบบเทวดาเสวยอายุก็ดูอายุย่างที่จรแปลแต่ละช่วงอายุนะครับจะย่าง10 ปี20 ปี30 ปีหรือว่าย่างมาถึงณปัจจุบันก็พยากรณ์ณปัจจุบัน นะครับ